เดี๋ยวนั่นมันอะไรอ่ะ
เอ้านี่ไง
เอ้าแผ่นสไตล์โบโซโซคุ
อ๋อ ใช่ไหมพี่
ฮัลโหล
ฮัลโหล
มาฮะ
ฮัลโหล
แม้มีคนสวยเข้ามากี่คน ฉันไม่เคยสน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตอนเราเข้าสู่ดาวโจร Channel ครับ
ครับ
หลังจาก EP ที่แล้วที่เราส่ง spy สายสืบไปขโมยเครื่องพ่อ
ใช่ ใช่
ไม่ใช่เฮีย
ไอ้เสียงเป็นไรเนี่ย
เหมือนมึงเหวออะ วันนี้เราจะเฮ้ยต้องบอกนะสังเกตไหมว่าใครมันหายไปคนหนึ่ง
มันมีคนหาย
<laughs> รถก็หายไปคันหนึ่ง
มีคนหาย นี่กูจะเล่าให้ฟังเมื่อก่อนออกคาริเบียนใหม่ๆเนี่ย
<laughs> นะ เป็นยังไงบ้าง
ดีแม็กจอดทิ้งเลย
ถูกต้อง
เอาคาริเบียนกลับบ้าน
ถูกต้อง
จะเป็นจะดีจะร้ายคาริเบียนกูต้องอยู่ที่บ้าน
ไปไหนก็ต้องขับคาริเบียน
อะทุกวันเนี้ย
จอดอยู่ทิ้งอยู่นี่
นี่คาริเบียนทิ้งนี่
นี่จะเข็นลงคลองอยู่แล้วเนี่ยเกะกะบ้านช่อง
ไอ้เหี้ยขับมอเตอร์ ไซค์กลับบ้าน
อย่างนั้นวันนี้เราจะปล่อยไว้ได้ยังไงในเมื่อ EP ที่แล้วเราเดินเรื่องมาถึงเรื่องโจร
ใช่
เราต้องทำตัวให้เหมือนโจรหน่อยเอ้า
ถูก
ใส่โม่งสิน้อง
ไอ้เหี้ยมันแปลกๆวะ
เดี๋ยว ของพี่น้องไม่ใช่
มันแปลกๆวะ
พี่มอง
เฮ้ย
อ๋อ
มันกางเกงในมันกางเกงใน
เอาไอ้เหี้ยเอ้ย
จังไรแมนจังไรแมนจังไรแมนชิโกลืมมาคนโต
เหี้ย
วันนี้ต้องจะทำอะไรนะ
พี่ชายเป็นคนชอบแต่งมอไซค์
ด้วยความหมั่นไส้
ชอบแต่งมอไซค์
แล้วพี่ชาติไปไหนสรุปเนี่ยพี่ชาติไปไหน
พี่ชาติ
ไป
พี่น้อง ไม่อยากจะพูดเลย ผมกลับมาไม่ได้อีกแล้ว ไอ้เหี้ย
เขาโดนทิ้งไว้ฝั่งนู้นแล้ว
โธ่ เราจะโดนขายออกเขมรไปแล้ว
เนี่ยแล้วคิดดูบัตรเข้างานก็ไม่มี แล้วถ้าอยู่ดีโดนกันออกนอกขบวนไปมึงกลับบ้านไม่ได้นะเนี่ย
ใช่ พาสปอร์ตก็หมดอายุ นายจะติดตม.อีกนาน ดูแล้วหลายสิบปี
แล้วพูดไทยได้ภาษาเดียวด้วย
โถ่เอ้ย
เดี๋ยว ถามแค่หน่อยเดียวเนี่ยไปไกลเหลือเกินเนี่ย
ไปหมดแล้วมึงอะทั่วสมองแล้วนะ
เร็วๆ
วันเนี้ย
เขาชอบแต่งรถไง
แล้วยังไงอะ
แต่เขาแต่งไม่สุดกูเลยทำให้เดี๋ยวทำให้
หมั่นไส้ก็เดี๋ยววันนี้จัดการให้เลยแล้วกันไหนๆก็ไม่อยู่แล้ว
ไปแต่งร
แต่งให้สวยเลย
ถวิบากให้เขาวัน
ถูกต้อง
ใช
ที่เขาไม่อ่ยู่
แล้วเขาไม่อยู่บ้านเราไม่ว่าเขาเอารถเขากลับบ้านเขาคิด
เหมือนเขารู้
เดี๋ยวเราจะเอาเทรลเลอร์ไปรับรถเขาถึงหน้าบ้าน
เทเลอร์สวิฟต์
ถูกเอามาทำเหี้ยอะไรเราแพงค่าตัวก็สูง บ้าเปล่า เราจะต้องสไลด์รถเขามาแล้วแต่งตามสไตล์พี่น้องเป็นสไตล์รถอะไรนะ
สไตล์อะไรคะ
โบโซโซคู
บางคนไม่รู้จักก็คือรถอะไร
ก็นี่ไง
รถแว้น เฮ้ย
มันว่างี้จริง
คือรถแว้นสไตล์ญี่ปุ่น
ถูกต้องแล้วเวลาขี่มันจะ
ถูกต้อง
อันนี้นี่เรื่องจริงนะเนี่ยนี่ไม่ได้ล้อเล่นนะเอาขึ้นให้ดูขึ้นให้ดู
มันเรียกว่าไปเป็น culture ของญี่ปุ่น
วัฒนธรรม
วัฒนธรรม
ใช่
เดี๋ยว น้องๆอาจจะไม่รู้ว่า culture แปลว่าอะไร culture ที่ไม่ใช่เคาน์เตอร์
วัฒนธรรมของญี่ปุ่น
เคาน์เตอร์รู้จัก
เคาน์เตอร์สไตล์
เคาน์เตอร์เกม
ใช่
ยิงอะไรตุ้มตั้มฝั่งไหน
นี่มันคอเตอร์ไหมเหรอ
โรเบิร์ตจอน
ก็เราเป็นตำรวจ
โรเบิร์ตจอน
เราใช้ซีซัง
ว่าระเบิดไปแล้ว
เหี้ยไปเถอะไอ้สัตว์ <laughs> จบสักที
ไปไอ้เหี้ยยกรถแล้ว
เหนื่อยจากยิง
เดินทางไปหาพี่เจี๊ยบแล้วบอกว่า ขอรถพี่ชาติมาแต่งเพื่อความสวยงามของเขาหน่อย
แล้วถ้าเกิดเจอพี่เจี๊ยบอยู่กับผู้ชายอื่น
ก็ขอผู้ชายพี่เจี๊ยบด้วย
เฮ้ยช็อกเลยนะไอสัตว์ตบตัวบ้าไป
เจอคนผู้ชายอื่นไม่เท่าไหร่เจอพี่สำราญ
ว้าย โคตรมัก
ไปเจอบ้านพี่เจี๊ยบค่ะ นี่ไงบ้านคุณชูชาตินะคะ
ไปขี่รถมา เอาไปขึ้นท้ายซอย ขี่รถมาขึ้นท้ายซอย
โอ้โหคุ้มค่าอย่างดีด้วย เร็ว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  เฮ้ย
เฮ้ยเจ้าของบ้านเหรอฮะ
เร็ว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 
เจ้าของบ้านมา
เร็วเร็วเร็ว
โจรหรืออะไรเนี่ยหาหุ่นขนาดเนี้ย
พี่เจี๊ยบสวัสดีค่ะ
โอ้ยเหนื่อยว่ะ
เร็ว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 
ไอ้เหี้ยหายใจไม่ออกก็ เหนื่อยนะ
เอาไปแปลงนิดหน่อยนะพี่เจี๊ยบไม่มีอะไรหรอก
อันนี้ไม่เกี่ยวกับพี่
แปลงนิดเดียว
นิดเดียวนิดเดียว ไปพี่เอารถขึ้นไปแล้วพี่เจี๊ยบ เรียบร้อยตัว
นะดูความเนียน
ได้รถแล้วไม่มีใครจับเราได้
<laughs>
Meanwhile, in our universe.
มาแล้วรถสุดรักของคุณชูชาติใช่ไหม <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวดูโซคูดิ
เฮ้ย
เฮ้ยมันได้ว่ะ
โบโซหน้ากากมันต้องเฉิดฉายอย่างนี้ดิ
อย่างงี้ถอดแฮนด์ก่อนเลยไหม
ใช่
อันดับแรกต้องถอดแฮนด์
ทีเด็ดมันอยู่ที่แฮนด์โบโซเนี่ย เงี้ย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 
เดี๋ยวนั้นมันอะไรอ่ะ
เอ้านี่ไง
เอ้า แฮนด์สไตล์โบโซโซคุ
ตัวไม่รู้จักหรอ
ไหนไหนเฮ้ยโคตรเท่อะ
โอ้
นี่ต้องงี้
เฮ้ยได้ว่ะได้
ต้องอย่างนี้
นี่มันของทุกอย่างบนโลกอ่ะมันรอเนื้อคู่ของมัน
มันแมทอ่ะ ใช่
มันรอวันมาเจอคู่กัน
อันนี้มันก็เจอกันแล้ว
นี่เห็นไหมต้องขอบคุณพ่อมากๆที่เก็บของเก่าไว้
เงี้ยเงี้ยเงี้ยเงี้
เออ
เอาไม่คิดเลยว่ามันจะ
ย
mix and match กันได้แบบนี้
แบบสุดๆอ่ะ
เท่อะ
โอ้โหแบบ
มันใช่เลย
คือความเท่อะมันใช่เลย
ไม่ใช่เลยจริงๆ
มันใช่มันใช่
Later.
โอ้โห
หางปลาสุดแสนคลาสสิกสไตล์ญี่ปุ่นก็ได้นำเข้ามาแล้วครับ
สมบูรณ์แบบค่ะ
โอ้โห เนี่ยเหรอวะเนี่ย
แล้วนี่เราต้องไปแต่งตัวโซสุคุ
ใช่ต้องเป็นวัยรุ่นโบโซโซ
พี่น้องแบบที่คิดไว้เลยไหมพี่
นี่แหละแบบที่คิดไว้เลย
เหมือนเป๊ะ
ไม่เคยตั้งใจทำงานอะไรขนาดนี้มาก่อนเลย
อ้าว เสร็จสมบูรณ์ใช่ไหม
นี่คือเสร็จแล้วเหรอ
เข็นออกไปดูข้างนอกกัน
อาบมา
เสร็จแล้ว
เอียงวะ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 อ่า
รถคันละ 80,000
เป็นไงพ่อ
เท่าไหร่นะ
พ่อคิดไม่ได้แบบยิ้มหรอก
เท่าไหร่นะ
คันละ 80,000
ต่อคำได้ป่ะ
ต่อมาเลยลองดูถ้าปล่อยได้ปล่อยเลย
ทัก8 ล้านได้ไหมทัก8 ล้านได้ไหม
โอ้ย เยอะไป
เยอะไป
8,000 ก็เอาแล้วตอนเนี้ย
นะ
เจ้าของไม่อยู่
จ่ายเลย
เจ้าของไม่อยู่
ใช่
แบบนี้มิจฉาชีพ นึกว่าของมึง
ไปโรงพักกับผมเลย
เท่ไหมพ่ออ่ะเดี๋ยวพ่อรอดูยิ้มจะขี่มิวหนีก่อนเร็ว
ถ้ามันไปเข้าไอ้กลุ่ม
โอ้โห นี่โตเนี่ย
เพราะว่าเจ้าของกลับมานี่คงดีใจจนน้ำตา คงดีใจจนน้ำตาไหลอ่ะวะ
โซคุโคตรเหมือนฝั่งนี้ไม่มีอีกแล้ว
โอ้โหสุดๆเลยอ่ะ
ของที่พ่อเก็บไว้ได้ใช้งานทุกชิ้น
นี่นะคะ
ชอบไหมฮะ
นี่พ่อยังมีความปลาบปลื้มขนาดนี้แล้วเจ้าของไม่ได้ เจ้าของจะปลาบปลื้มขนาดไหนเนี่ย
โอ้โหแม่งโคตรเท่เลยว่ะ เฮ้ยเดี๋ยวไปแต่งตัวดีกว่าแต่งตัว
เราไปแต่งตัวเดี๋ยว
ขอแต่งตัวเป็นโซโซคุก่อน
โอเค
5 minutes later.
เฮ้ย มันดูหิมะ
เฮ้ยใครตั้งสามภูมิวะ
พร้อมยังครับ
พร้อมครับ
ทาฮายิ
ทาฮายิชาชิ
ตา
พ่อขึ้นเลยพ่อ
สอน
พ่อจะไปทางไหนพ่อนั่งหลังเลยพ่อ
นั่งได้เนี่ย
โอ้โหแม่งสีเจ็บมากเลยพ่อนั่งหลังพ่อนั่งหลัง
ซวบเข้าไปเลย
วันนี้จะพาไปขี่ที่ภูเขาไฟฟูจิ Let's go Let's go
เดี๋ยวหมวก
โอ้เทวดาหลุด
โทร ทำอะไรอยู่อะ รอเปิดกล้องนี่เป็นไง
ให้ดูอะไร
เดี๋ยวมีอะไรให้ดู
นี่แต่งรถ ซื้อรถมาใหม่คันหนึ่งโบโซ
ชัดไหมชัดไหม
ทึ่ง
รอ
ไม่ชัดเหรออ่านหน้าจอ
ชัดแต่พี่อะชัดเลยนะ
ผมฝั่งผมมองพี่ชัดมากเลยนะ
กับกล้องก่อนก็ได้
ฮัลโหล
ชัดไหมชัดไหม
สวัสดีค่ะ
ชัดเปล่า ชัดยัง
ชัดไหม
ฮัลโหล
ไปฮะ
ฮัลโหล เอาสตาร์ท
ไป
แก๊งซิ่งญี่ปุ่นดีกว่า
เป็นไงชาดู เป็นไง
ถึง
ชอบไหม
ชอบเปล่า
ชอบเปล่า
ชอบเปล่าชอบเปล่า
ชอบไหม
ได้แต่ร้องไห้ในใจซ่อนไว้ข้า
เอาดูรอบๆดูรอบๆรถหน่อยดูรอบๆรถหน่อย
ให้ดูรอบๆโซโซคุโซโซคุ
นี่ เทลหลังนี่ทำเทลหลังให้ใหม่เห็นไหมเนี่ย
โอ้
โอ้ยิ่งใหญ่อลังการนี่
กลัวพี่จะเครียดไง
คุณจะเป็นเอนดูโรสไตล์โบโซโซกุคันแรกของประเทศนะ
โอ้ย
อ้าวให้พี่ยิ้มคุยกับพี่ชาติหน่อย
เป็นไงพี่
ถูกใจเลยดิ
ฮะ อ๋อหัวหน้าแก๊ง
อ๋ออยากเห็น
เอาหัวหน้าแก๊งส่องรถ
ได้
เราส่องรถเราหน่อย
โอ้ยธรรมดาที่ไหนอ้าว
เอาพ่อ ไปแล้วพ่อไป
แกะได้ยัง
เขาไหนดีครับเขาไหนดี
ได้ทุกข่าวแล้วตอนนี้
โอ้พี่ต้องกลับมาเจอตัวจริงมันสวยกว่าในรูปเยอะ
ใช่
เอาไปเบิ้ล
ไปบ้านเว้ยขี่ได้
ขับไปหน่อยเร็ว
เอาไป
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไงขี่ได้ด้วย
เป็นยังไงล่ะ สุดยอดอ่ะตัว
จะบอกว่าผมไม่เฟี้ยวอ่ะเฟี้ยวไม่เฟี้ยวก็ทำแฟนคุณเลี้ยวล่ะ คนอะไรทำไมมันเทขนาดเนี้ยอ่ะ
อุตส่าห์ลงไปทอดในบ้าน
โอ้ยเหนื่อยวะ
กลับมาประกอบเอานะเพราะว่าผมรื้อได้อย่างเดียวผมประกอบไม่เป็น
ไปละ ไปละไปละไป
ไปแล้วไปแล้วแค่นี้แหละ
Mission complete
สุดยอดเลยอ่ะ
เห็นไหมครับ เราตั้งใจทำอะไรแล้วคนไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกอยู่แล้ว
แต่เราให้ประกอบคืนเขาไง
เฮ้ยประกอบทำไมเรา
เอ้า
จอดไว้จนกว่าเขาจะกลับมานี่แหละ
เอาได้แล้วจอดไว้อย่างนี้เลย
จอดไว้งี้
ไป
ไปดูความมันความสนุกของพวกเราได้ครับในยิ้มน้อยยิ้มใหญ่เจอกันใหม่พีหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไฮอาริกาโตโจเจมา
ดีแดแดดีแดแดดีแด